เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันที่กำหนดว่าคล้ายกับวันประสูติตรัสรู้ และเสด็จดับขันธปรินิพพานบริษัททั้งสี่ จะเจริญก็เพราะพุทธบริษัทยังปฏิบัติตามก็เป็นโอกาสที่สัจธรรมปฏิรูป คือสัจธรรมปลอมย่อมสอดแทรก อายุวันโตสุขัง พลังชยาเตภวันวันตรายโย สุขี ทีฆวันตุเต ก็เชิญญาติโยมนำทางของ ยังปรากฏอยู่ โปรดรับเครื่องสักการะ แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ น่าเลื่อมใสจริง อาโหพุทโธ พระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา เป็นพระธรรมเจ้า ที่พึ่งของเรา เป็นอัศจรรย์
โลกาสาติ
อิติโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ต้มข้าวต้มมาเลี้ยงญาติโยมทุกคน โยมข้าวลงครัวก่อนนะโยม เป็นมงคล แต่ถ้าโยมไม่มี
ทำบุญแล้วลงรูปบ้าง
ข้าวต้มไม่พอก็ โยม
หนึ่ง สอง อุ้ยเร็ว หนึ่ง สอง